มาดูเรื่องของการงานกันบ้างดีกว่านะครับสำหรับคนที่กำลังหางานนะครับในเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการที่ ไขว่คว้านะครับหาโอกาสหลายๆอย่างที่จะทำได้นะครับในตำแหน่งของเอ่อตนุนะครับตำแหน่งตัวตนตัวคุณเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นแปดไม้ในเรื่องของโอกาสต่างๆอยู่ที่คุณจะ จัดสรรจัดการหรือว่าจะไขว่คว้าได้บ้างน้อยแค่ไหนอยู่ที่ความชอบเลยนะว่าคุณจะอยากจะทำงานในรูปแบบไหนนะครับแล้วก็เอ่อเป็นช่วงที่ต้องบริหารจัดการในหลายๆเรื่องให้มันสำเร็จสิ้นนะก็ระวังเรื่องของความกังวลเหมือนกันเพราะอุปสรรคนะไพ่คือเป็นเก้าดาบคือยังมีความกังวลในเรื่องของความผิดพลาดในอดีตนะบางสิ่งบางอย่างยังมีเสียงนกเสียงกาเสียงคนนินทาคนอ่าเหมือนแบบไม่ค่อยเห็นด้วยกับความคิดคุณบางสิ่งบางอย่างก็ยังไม่ต้องไปสนใจอะไรขนาดนั้นจริงๆแล้วเนี่ยในตำแหน่งของสังคมคนรอบข้างนะครับเอ่อคนที่คิดดีกับคุณเอ่อคนที่ส่งเสริมคุณเนี่ยมีแล้วก็ดีด้วยนะครับไม่ต้องไปใส่ใจใครที่ไม่เห็นด้วยใครที่ไม่สนใจอะไรคุณเนี่ย คือจัดการนะทำสิ่งที่คุณทำได้เออทำสิ่งที่มันเต็มที่ในตำแหน่งของกรรมะตำแหน่งของงานจริงเพื่อให้ขึ้นเป็นหนึ่งถ้วยนะโอกาสต่างๆเออมีโอกาสสำเร็จนะมีโอกาสทำได้นะแต่ก็มันต้องแลกมาด้วยความรู้เออความสามารถการเตรียมความพร้อมต่างๆให้มาเกิดความสำเร็จมากขึ้นนะครับมาดูวิธีการเสริมพลังงานนะครับในเรื่องของการจะเสริมพลังงานให้ได้งานมากขึ้นนะทำอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นตัดขาดนะเออไม่ใช่ตัดงานตัดทุกอย่างทิ้งหมดเลยนะเออเป็นในเรื่องของการเสริมจากการที่ตัดในสิ่งที่มันไม่เป็นประโยชน์นะในเรื่องของการจัดสรรระบบในเรื่องของการทำงานอืมในเรื่องของการเตรียมตัวนะในเรื่องของการจัดสรรระบบ ความคิดจัดสรรระบบชีวิตนะครับให้เป็นขั้นเป็นตอนมากยิ่งขึ้นจะช่วยทำให้บริหารในเรื่องชีวิตได้ดีขึ้นกว่าเดิมอ่ะแล้วจะทำอย่างไรได้บ้าง อย่างแรกนะครับไพ่ขึ้นเป็นมนต์ดำนะเออไม่ใช่ไปเรียนรู้วิชาศาสตร์มนต์ดำนะอ่าเป็นในจุดที่คุณเองต้องเอ่อมีการ จดจ่อเออจดจ่อกับการทำบางสิ่งบางอย่างนะให้เกิดความสำเร็จ เช่นในเรื่องของการเอ่อจะไปทำงานเกี่ยวกับอะไรมันก็ต้องเกิดจากการศึกษาเรียนรู้นะอย่างลงลึกอืมอย่างรู้จริงรู้แท้นะครับต้องศึกษาแล้วศึกษาอีกจะเพิ่มโอกาสในเรื่องของการได้งานมากยิ่งขึ้นนะแล้วอะไรที่มันไม่เกี่ยวข้องก็ตัดขาดทิ้งไปนะครับสองไปขึ้นในเรื่องของพยาบาลนะ บ่งบอกในเรื่องของการหาความรู้เพิ่มเติมนะวิชาศาสตร์ต่างๆเพื่อจะให้คุณเนี่ยมีความรู้รอบตัวเยอะๆแล้วก็มีการนำมาเชื่อมโยงต่างๆทางคำพูดทางภาษาในสิ่งนี้มันจะทำให้ในเรื่องของอ่าโอกาสต่างๆในเรื่องการได้รับงานรับโอกาสเนี่ยก็จะเพิ่มมากขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับมาดูเรื่องการสะสมแต้มบุญกันบ้างดีกว่านะครับ อย่างแรกนะครับสำหรับคนที่กำลังหางานไปคือในเรื่องของการใส่บาตรกับพระบทใหม่หรือว่าใส่บาตรพระหน้าบ้านทุกเช้าก็ได้นะเพื่อจะหนุนดวงของคุณได้รับโอกาสเออรับพลังงานได้งานมากขึ้นนะครับสองไปขึ้นในเรื่องของการเดินทางทำบุญนะวัดที่ห่างไกลต่างจังหวัดอืมที่แดนไกลต่างๆหรือไปทำบุญบริจาคนะเข้าของเครื่องใช้ต่างๆตามเอ่อบนดอยเออบนเอ่อ ภาคเหนือนะครับหรือภาคตะวันออกภาคตะวันตกได้หมดนะไปทำบุญที่ห่างไกลเนี่ยจะเป็นพลังงานที่ส่งเสริมให้เกิดความสำเร็จมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับมาดูเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์กันบ้างดีกว่านะครับว่าท่านอยากจะเตือนอะไรคุณบ้างขอบารมีครูบาอาจารย์ชี้แนะแนวทางสองข้อให้ผ่านพ้นอุปสรรคนี้ผ่านไพ่สิทธิกริยะนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นพระโพธิสัตว์กวนอิมนะครับแนะนำเลยนะให้คุณไปไหว้นะพระแม่กวนอิมที่มูลนิธิเทียนฟ้านะครับหรือคุณไปที่ไหนหรือไปวัดใดก็ตามมีรูปเคารพ พระแม่กวนอิมนะครับก็ไปขอพรกับท่านให้ท่านเมตตาตัวคุณนะครับและไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกในเรื่องของการสร้างความเมตตาต่อคนรอบข้างนะครับเพราะว่าพลังงานของคนรอบข้างพลังงานของ ผู้คนมีการสนับสนุนช่วยเหลือที่ดีดังนั้นเนี่ยคุณก็จง น้อมรับพลังงานดีเหล่านั้นด้วยนะครับไม่ใช่ว่าไม่สนใจไม่อะไรใครเลยเนี่ยพลังงานในเรื่องของความสำเร็จมันก็จะลดน้อยถอยลงไป สองไปขึ้นในเรื่องของไต่ซือฮกโจ้นะครับพลังงานของความว่องไวเออพลังงานของการใช้ความเฉลียวฉลาดเพื่อจะให้เกิดความสำเร็จครูบาอาจารย์ก็จะส่งพลังงานสร้างสติให้ตัวคุณหรือคุณสามารถจะไปไหว้นะครับเจ้าพ่อเฮงเจียได้นะครับนะคุณสามารถไปไหว้ที่ไหนได้บ้างที่ศาลเจ้าพ่อเฮงเจียพระบาทน้อยสวนผักสิบเก้านั่นเองนะครับให้ท่านปกปักรักษานะครับหนุนนำช่วยเหลือนะให้ความสำเร็จฉับพลันทันทีนะในเรื่องงานหากคุณ จะไปสมัครงานที่ไหนจะไปสัมภาษณ์ที่ใดให้คุณไปไหว้ทั้งพระแม่กวนอิมทั้งท่านไต่เซียวฮุกโจ้หรือเจ้าพ่อเฮงเจียนั่นเองนะครับ มาดูสำหรับคนมีงานนะคนมีงานเป็นอย่างไรนะครับในตำแหน่งของกัมมะไพ่ขึ้นหนึ่งถ้วยนะดีนะในเรื่องงานในช่วงนี้มีเรื่องความสำเร็จเข้ามาแต่ก็ต้องใช้ในเรื่องของการปรับตัวเยอะเหมือนกันนะมันเป็นมันเป็นโอกาสที่เกิดความก้าวหน้าในตัวคุณเองแต่ความก้าวหน้ามันมาจากตัวคุณเพราะว่าตำแหน่งของตนุไพ่ขึ้นเป็นแปดไม้นะแปดไม้คือโอกาสพุ่งเข้าหาแต่โอกาสที่พุ่งเข้าหาเนี่ยอยู่ที่ว่าคุณต้องรับมือกับมันด้วยนะพุ่งมาเยอะนะรับมือกับมันเครียดเหมือนกันนะครับไพ่ขึ้นในตำแหน่งของอรินะมันเครียดเครียดทั้งงานเครียดทั้งคนเครียดทั้งเรื่องเก่าๆเดิมๆมันเครียดหลายอย่างแต่ถามว่าคุณทำได้ไหมไพ่ขึ้น The Magician คุณทำได้นะเออไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลเลยคุณมีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จจากคนรอบข้างคนใกล้ตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกน้องบริวารบริวารช่วยเหลือดีนะแต่ก็ต้องมีความเหมือนแบบต้องมีความเป๊ะอืมต้องมีความ แบบ อย่าอ่อนข้อ อืม บางทีใจดีเกินไปมันทำให้เสียระบบ อืม ต้องระวังเหมือนกัน เพราะว่าบางทีลูกน้องเขาก็ไม่ได้อะไรหรอก แต่บางทีมันเป็นในจุดที่เล่นมากไปอะไรมากไปนะ มันทำให้เขาไม่ค่อยแบบโฟกัสงานแบบเต็มที่เต็มร้อยนะ ก็ต้องหา balance ให้ดีในเรื่องของการพักผ่อน ในเรื่องของการพูดคุย ในเรื่องของความจริงจังในงานเนี่ย มันทำให้การบริหารจัดการในเรื่องของการปรับเปลี่ยนให้ลูกน้องบริวารเนี่ยดีขึ้นนะครับ เอ่อ รวมไปถึงในเรื่องของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวด้วยนะ ใครที่ลงทุนอะไรไว้เนี่ยมาเป็นกอบเป็นกำเหมือนกัน เออ โอกาสต่างๆ เริ่มที่จะต้องให้คุณเนี่ยรับ รับโอกาสที่เข้ามา ดูสิไพ่ขึ้นเป็นแปดไม้พุ่งเข้ามาแล้วคุณต้องรับให้ดี รับมือกับโอกาส อืม ในเรื่องของการเตรียมตัวนะ ในเรื่องของการจัดการจัดสรร เพราะว่า เอ่อ ในตำแหน่งของคนรอบข้าง เอ่อ ตำแหน่งของหุ้นส่วนไพ่ขึ้น The Magician โอกาสดีนะ หุ้นส่วนก็เก่ง คนรอบข้างก็เก่งไพ่ขึ้น The Sun นะ ดังนั้นเนี่ยในห่วงช่วงนี้ทำธุรกิจอะไรเนี่ยมีคนสนับสนุนช่วยเหลือ ทั้งผู้หลักผู้ใหญ่นะ ทั้งคนรอบข้าง นะ ไม่มีปัญหาอะไรที่มันหนักหนักหน่วงๆ แต่หนักจากใจตัวคุณมากกว่า เพราะว่าเหมือนโอกาสต่างๆมันมาพร้อมๆกันอะ มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าจะจัดการยังไง จะจัดสรรยังไง เครียดคิดมาก ระวังให้ดีเหมือนกัน รวมไปถึงลูกน้องนะครับ ในช่วงนี้ก็นำพาความปวดหัวมาให้เหมือนกันนะ มันเป็นในเรื่องของความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆที่คุณต้องมานั่งแก้เองอ่ะ ในเรื่องของ งานเล็กๆน้อยๆ ในเรื่องของเอกสาร ในเรื่องของตัวเลขนะครับ ก็อย่าไว้ใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จนเกินไปก็แล้วกันต้องมีการตรวจสอบให้ดี ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะต้องมีการพัวพันต้องมานั่งแก้ไข ต้องมานั่งมาตรวจสอบบัญชีต่างๆ ค่อนข้างเหนื่อยเหมือนกันต้องระวังให้ดีนะครับ มาดูวิธีการเสริมพลังงานนะครับ ให้งานก้าวหน้านะ ทำอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นเหนี่ยวรั้งนะครับ พลังงานเหนี่ยวรั้งนะ พลังงานการที่มันเหมือนเจอปัญหาบางสิ่งบางอย่างมันแก้ไม่ได้นะ เออ พลังงานตรงนี้มันทำให้งานมันติดค้างๆคาๆซึ่งเป็นพลังงานที่ส่งผลจากอดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ แล้วจะทำอย่างไรนะ เมื่อเราจัดการแล้วเนี่ย เออ พลังงานในเรื่องงานเกิดความก้าวหน้ามากขึ้นนะ อ่ะ อย่างแรก ไพ่ขึ้น เล่นดนตรีนะ การผ่อนคลาย เออ การ balance balance ในเรื่องงานให้มันมีความ จัดการจัดสรรนะ ปัญหาต่างๆที่ทำต้องแก้ไขให้อย่าอย่ารีรอ อืม ต้องแก้ไขทันที อะไรที่มันแบบ เอ้ย มันทุกข์แล้ว ไม่ใช่ว่าทุรนทุราย ทำทำไมเป็นอย่างนั้น ทำไมเป็นอย่างนี้ แก้ไขก่อน อ่า ทำให้ดีที่สุดก่อนนะ บางสิ่งบางอย่างมันก็ มันไม่เหมือนไม่มีเวลาที่ต้องมานั่งทุกข์เสียใจแล้วอะ แต่เอาเวลานั้นไปจัดการแก้ไขดีกว่านะครับ สองไพ่ขึ้นในเรื่องของฟังเสียงหัวใจนะ คือเป็นพลังงานของหัวใจเนี่ยบอกบอกถึงคนรอบข้าง คนรอบข้างช่วยเหลือเต็มที่นะ แล้วก็พลังงานอะไรก็ตามที่มันเป็นความทุกข์ความเศร้าความเสียใจหรือว่าความผิดพลาดอะไรก็ตามเนี่ย คนรอบข้างรอช่วยเหลือแล้วนะครับ เพียงคุณต้องตั้งสติแล้วก็จัดสรรงานให้ดีนะ ไม่ว่าคุณจะทำงานเป็นพนักงานหรือว่าเป็นราชการเป็นทำธุรกิจส่วนตัว ในช่วงนี้เป็นเรื่องของการบริหารจัดการแต่จะสำเร็จได้เพราะผู้คนรอบข้างนั่นเองนะครับ มาดูสำหรับในเรื่องของการสะสมแต้มบุญกันบ้างดีกว่านะครับ ไพ่ขึ้นผิดครูต้องแก้นะครับอืมใครมีคำมั่นสัญญาคำสาบานกับครูบาอาจารย์นะกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะหรือไปบนบานศาลกล่าวอะไรมาต้องเร่งรีบแก้ไขนะถ้ามีนะถ้ามีมีจงทำถ้าไม่มีไม่เป็นไรนะครับหรือสัญญสัญญากับคู่ค้ากับผู้คนยืมเงินยืมเงินอะไรนะเริ่มมีสัญญาณเตือนเหมือนกันทำให้มันมีผลกระทบต่อในเรื่องของธุรกิจตัวคุณมีผลกระทบต่องานมีผลกระทบต่อ connection ผู้คนต่างๆที่คุณต้องดีลงานนะครับระวังให้ดีสองไปขึ้นในเรื่องของคำทำบุญของคนพิการนะครับช่วยหนุนนำให้คุณมีโอกาสมีความสำเร็จมากขึ้นปัญหาอะไรก็ตามที่เกิดขึ้น สามารถคลี่คลายไปได้หรือมีคนมาช่วยเหลือได้อย่างอย่างทันท่วงทีนะครับมาถามครูบาอาจารย์นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันบ้างดีกว่าว่าท่านอยากจะเตือนอะไรคุณบ้างขอบารมีครูบาอาจารย์ชี้แนะแนวทางสองข้อให้ผ่านพ้นอุปสรรคนี้ผ่านไพ่สิทธิกิริยะนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นท้าวเวสสุวรรณนะบ่งบอกในเรื่องของการจัดการนะความเข้มแข็งนะความมุ่งมั่นความตั้งใจนะครูบาอาจารย์บอกว่าคุณจงมีความตั้งใจคิดอะไรจงทำให้เต็มที่นะสิ่งที่คุณทำแล้วล้วนแล้ว ส่งผลให้ถึงความสำเร็จรวมไปถึงให้แนะนำให้คุณไปไหว้นะครับท้าวเวสสุวรรณที่จังหวัด สมุทรสงครามนะที่ไหน วัดจุฬามณีนั่นเองนะเออให้ท่านปกปักรักษาหนุนนำให้เรื่องของความสำเร็จมาถึงกับตัวคุณด้วยเช่นกัน สองไปคือในเรื่องของ พระกฤษณะนะครับในเรื่องของการให้การช่วยเหลือนะ บางครั้งการช่วยเหลือคนเนี่ยไม่จำเป็นต้องอยากได้นู่นอยากได้อย่างนั่นนะแต่การช่วยเหลือด้วยเราสละจริงๆเราอยากจะช่วยเหลือคนจริงๆคุณก็จะได้รับความเมตตานะครับจากคนรอบข้างอยู่ตลอดนะมีอะไรก็จะมีคนจะมาช่วยเหลือเกื้อหนุนกับคุณอยู่ตลอดเวลานะครูบาอาจารย์บอกว่าให้คุณจงมีความเมตตาต่อคนรอบข้างและชีวิตคุณก็จะดียิ่งขึ้นกว่าเดิมด้วยเช่นกันนะครับ